สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Myth of Empires นะครับ และวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราพาทุกคนมาแหล่งที่เป็นเหมืองหยกกันนะครับทุกคน จะอยู่ในตรงนี้นะครับ ทุกคนเหมืองหยกเนาะ นี่เลยนะครับ เป็นหินหยกนะครับ จะออกเป็นรูปร่างเขียวๆนะ หินจะออกเป็นเขียวๆนะครับทุกคน แต่ค่อนข้างตียากนิดนึงนะครับ นี่นะครับเป็นหยกนะทุกคน ก็คือเป็นหยกนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเก็บได้เท่าที่เก็บได้นะครับทุกคน เพราะข้างในเนี่ยมีเขาเรียกอะไรนะ มีโจรเนาะ มีโจรเฝ้าอยู่นะครับทุกคน แคมป์โจรนะ เวล50กว่าด้วย
นอนเร็ว
หินจะออกเป็นเขียวๆนะครับทุกคน มันจะเป็นเขียวๆเลยนะครับ
ไปนะ
เดี๋ยวขอเก็บ เยอะที่สุดเลยนะครับทุกคน เอาได้เยอะที่สุดเลย จะเก็บไปให้เยอะๆ ไม่รู้มันใช้อะไรได้บ้างนะครับ แต่เป็นส่วนผสมของอาวุธน่าจะเป็นพวกงาวอ่ะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เราเก็บมาถึงก็เก็บไปด้วยก็แล้วกันนะครับ เป็นเหมืองหยกนะครับทุกคน เป็นเหมืองหยก ตรงนี้มีอีก 3-4 ก้อนอยู่ เดี๋ยวตีตรงนี้ก่อนทุกคน เราอาจจะไม่ไปยุ่งกับไอ้นี่นะ เขาเรียกอะไรนะ ไอ้โจรเนาะ แคมป์โจรเราไม่ต้องไปยุ่งกับมัน เพราะว่ามันเวลสูงเนาะ เราเก็บรอบนอกก็พอนะครับ
มันกำลังนอนอยู่
เดี๋ยว ขึ้นตรงนี้ ขึ้นตรงนี้ นี่ เก็บได้ให้มากที่สุดเลย
ไม่มีโจร
เอาแตก
แตก 3 อัน
โอเค ตอนนี้อุปกรณ์ไม่พอนะครับ โอเคนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย